จ้ะ ว้าวซาร่า อ่ะซาร่าก็มีให้ลูกค้าคัดนะคะ สวยๆเลยค่ะ อ่ะไปจ้า สวยจ้า นี่จ้า สวยๆจ้า ไปจ้า ลูกไม้จ้า อันนี้ซาร่าตัดป้าย อยู่ตรงนี้ลูกค้า มีให้เลือกเยอะแยะเลย อันนี้งานกลางผ้าเดรสค่ะ โชว์หน่อยออกมาโชว์หน่อย นี่เดรส โอ้ สวยเลยค่ะ อันนี้ให้เป็นงานกลางผ้าเลยค่ะ
ทรงสูท
สวยเลย อันนี้ก็เดรสเหมือนกัน เลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแขวนให้เราอยู่ตรงเนี้ยลูกค้า ลูกค้ามา มาคัด มาคัดผ้าก็เจอนะคะ เจออย่างนี้เลย เราไม่มีการดึงออกนะคะ ลูกค้ามาคัดได้เลย เดรส หยิบออกมาดูหน่อย ตัวนี้เดรสสวยเลย อ่า เนี่ยค่ะ ห้าสิบบาท วางเลย ไปต่อ ปักคอสติส ปักคอสติส ฉลุ
ฉลุ
สวยค่ะ โอเคซาเมนซามอทูเอิร์ธโอเคค่ะ สวยทุกตัว ต่อกับอีกโซนหนึ่งนะคะ โซนที่สามค่ะ คาร์ดิแกนญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็นงานแบรนด์ญี่ปุ่นทั้งหมดเนี้ยนะคะ เราก็ให้ลูกค้า ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าขั้นต่ำห้าสิบ ตัวนะ ต้องบอกก่อนนะนะคะ งานแบรนด์ญี่ปุ่นล้วนเลยลูกค้านะคะ เดินตามเข้ามาดูทางนี้เลยค่ะนะคะ เมื่อกี้เราเจอโซนงานปักอยู่ตรงนู้นใช่ไหมโซนแรก โซนที่สามของเราค่ะ ตรงนู้นมันแขวนให้ไม่พอ เราก็เอาเนี่ยโซนเนี้ยนะคะ เป็นงานปักทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะ มาแขวนให้กับลูกค้าอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เราก็แขวนให้ลูกค้า แล้วลูกค้าดูตรงนี้นะ ลูกค้าที่บอกว่ามาหางานแบรนด์เราก็มีให้แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าน่ะนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามาทันหรือเปล่านะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ามาทันหรือเปล่า Uniqlo Uniqlo จริงๆมีอีกนะในกองเมื่อกี้นะคะ ในกองที่น้ำพาไปดูเมื่อกี้มันมีอีกนะคะ มีอีกค่ะ มีอีกเนี่ย Uniqlo Uniqlo ตรงเนี้ยทั้งราวเลยนะคะ เราก็ให้ลูกค้าเลือกเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปหยิบผสมให้นะลูกค้านะ เพื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกระจายให้ เพราะว่าจะมีลูกค้าบางท่านที่เวลามาแล้วเนี่ยรู้ว่า Uniqlo อยู่ราวนี้ลูกค้ารวบราวไปหมดเลยนะคะนะเดี๋ยวเราจะกระจาย Uniqlo ให้ เรามีให้ลูกค้านะคะ ประมาณสองราวเลย Uniqlo Giordano นะคะเนี่ย Uniqlo อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมีอีกมีอีกที่แขวนอยู่ด้านหลังนะคะ อย่างเงี้ย Uniqlo นะคะ อย่างเงี้ยเนี่ย Zara แขนกุด Zara อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย Zara นะคะเนี่ยอย่างเงี้ยแบรนด์สวยๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะกระจายให้ลูกค้าค่ะ อันนี้เราพามาดูนะคะ เพราะว่าพนักงานของเราอ่ะยังขึ้นผ้าให้ไม่เสร็จนะคะ Uniqlo มีให้สองราวแต่เราจะจับกระจายราวข้างล่างให้ลูกค้านะคะอ่ะลูกค้าเนี่ยค่ะ มีทั้งรีดและไม่รีดผสมกันนะคะ มีทั้งรีดและไม่รีดผสมกัน ลูกค้ามาก่อนได้เลือกก่อน นะคะ รอบคัดหัวบางทีนะคะ สวยเราไม่สวยเขาสวยเขาไม่สวยเราน้ำจะพูดแบบนี้ตลอดเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีอ่ะลูกค้าลูกค้าเขาเอาไปในสเปคของเขาเขาก็จะเหลือในสเปคที่เขาแบบไม่ต้องการอยู่ใช่ไหมคะในรอบคัดหัว แต่จริงๆแล้วมันสวยมันยังสวยอยู่นะคะพวกคาร์ดิแกนเนี่ยลูกค้าดูเนี้ยเขาเอาไปขายกันร้อยห้าสิบบาท นะคะ แต่ลูกค้ามาเอาจากน้ำไปอ่ะแค่ห้าสิบบาท อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยอ่ะแป๊บหนึ่งนะอันนี้มันหล่นนะคะลูกค้าก็มาเลือกเอามาเลือกเอานะคะถ้ารอบคัดกลางผ้าไม่ต้องจองคิวนะ ไม่ต้องจองคิว ไม่ต้องมัดจำอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ มาเลือกได้เลยตามสบายเลยค่ะนะคะ อันนี้เป็นงานหัวทั้งหมดเลยนะคาร์ดิแกนตรงนี้เป็นงานหัวทั้งหมดเลยนะคะ เราคัดมาให้แล้วค่ะ ไม่เคยใส่งานหางแขวนให้ลูกค้าเลือกนะคะ ลูกค้ามาดูได้นะคะ เอาเป็นว่าใครสะดวกมาโทรมาก่อนก็ได้ค่ะ โทรมาถามก่อนว่าวันนี้มีงานอะไรนะคะ โทรมาถามก่อนได้เลยค่ะว่าวันนี้มีงานอะไร หรือว่าจะโทรมาสอบถามพนักงานจะจะไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าจะลองเข้ากลุ่มไลน์ก็ได้ เดี๋ยวจะทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ให้นะคะ พร้อมเบอร์โทรนะคะ โทรมาถามได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าบางทีลูกค้าเห็นแบบนี้วันสองวันนะคะผ้าเราก็หมดแล้วนะคะ โอเคค่ะ ลูกค้ายังไงนะคะ โทรสอบถามพนักงานของเราได้ตลอดเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตลาดโกสุมนะคะ ตลาดโกสุมดอนเมืองค่ะ มาไม่ถูกยังไงขอ จี พี เอส ที่พนักงานได้หมดเลยนะคะ แล้วเจอกันนะคะ แม่ฉันเป็นคนใจดี เฮ้ยราวเนี้ยหนูยังต้องเขย่งเลยอ่ะ มันยังไม่แห้งเลย
ต้องละก็ว้าวว้าวไม่กลับ
หายใจเข้าดิ